สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับผม <coughs> พาลักกี้มาเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายเนาะ ตอนเย็นๆนะครับ ไปดมอะไรตรงนู้น <coughs> อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับแม่หญิงลักกี้อาบน้ำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เองนะครับผม ยังไม่ไปนะครับ เป็นไรเนาะ มายืนอยู่ตรงนี้ทำอะไรลักกี้ ดมกลิ่นเพื่อนนะครับเพราะเพื่อนเคยอยู่ตรงนี้นะครับ มีเพื่อนช้างนะครับ ตอนกลางวันเนาะ <coughs> หาของกิน เดินต่อได้แล้วลักกี้ไป ออกกำลังกายก่อน ตอนเย็นวันนี้นะครับผม มาแล้วนู่น มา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 นี่เลย คอยมามามา อยู่ที่นี่ มาเลย กินยาก่อน ค่ำแล้วลักกี้ค่ำทุกวันนะครับมืดทุกวันเลยออกกำลังกาย ตอนเย็นนะครับผม แต่มืดแล้ววันนี้ ไหนล้อล้อมีสองเนาะวันนี้นะครับพกมาสอง พกมาสองล้อเลยนะครับวันนี้ คำคำนี้ก็ไม่เจอเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปไหนหมดเนาะ อะไรกัด แมงกัด มาเร็ว มามา มาเร็ว ไป เดินต่อมืดแล้วกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้วมา กลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้าน ยังไม่ยอมกลับบ้านเนาะ จะได้กลับบ้านไหม ยังไม่กลับ กินหญ้าก่อนนะครับตอนนี้ ฟังฟัง ฟังเสียง ฟังเสียงรอเพื่อนๆมา อากาศโดยรอบดีมากเลยนะครับ เป็นไรเนาะ เป็นไร เล่นแล้ว มาเร็ว ไป กลับบ้าน ยังไม่ยอมกลับ ขอกินยาก่อนนะครับ ยังไม่ยอมกลับ เดี๋ยวจะกลับไปเองนะครับ จะได้กลับหรือเปล่าเนาะ <coughs> หญ้าอ่อนๆนะครับกำลังกินเลยเนาะ ยังไม่ยอมไปนะ ยังกินหญ้าอยู่นะครับผม ไม่ถึงบ้านง่ายเนาะวันนี้ น้องแก้วรออยู่นะลักกี้ น้องแก้วเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับ ไปกลับได้แล้ว ไม่ยอมกลับแล้วตอนนี้นะครับผม ขอกินนะครับ ปล่อยเดินเล่นหน่อย ก็มืดทุกวันนะครับลักกี้ตอนเย็น เพราะว่าต้องพาน้องแก้วไปก่อน มามาไปแล้ว ไปนู่นละ เวลาไปต้องเคลื่อนล้อรถไปด้วยนะครับ ต้องเคลื่อนล้อตัวเองไปด้วย ไปแล้วครับนู่น เดินจำอ้าวไปนู่นแล้วนะครับรีบมากๆเลยนะครับวิ่งเร็ว ตามไม่ทันแล้ว ลักกี้จะวิ่งไปไหนนี่ ไปหาของกิน มาแล้วตรงนี้ โอเคหรือยังลักกี้ ไม่เอาไปต่อ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับ